สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็มาดูเซียนยอดบุรีรัมย์นะครับผม งวดก่อนหลุดนะ ให้00มา11แต่เลขวิ่งเข้านะวิ่ง4บนเข้านะ จับคู่ให้ไม่เข้านะ ก็มาดูงวด วันที่16สิงหาเลยครับผม16สิงหา66วิ่งบนให้7จับคู่3ตัวมี3 7 1 4 7 0 9 3 3ตัววิเศษ14 31นะครับผม วิ่งล่างมี1บนล่าง จับคู่ให้71 70 72 33นะครับผม ยอดบุรีรัมย์ อันนี้ลายมือของท่านเขียนเองนะครับผม ยอดบุรีรัมย์เบอร์โทร 063 923 7651ครับผม ใครสงสัยอะไรจะโทรไปถามอาจารย์ก็ได้นะครับผม เซียนยอดอารมณ์ดี รับทุกสาย เดี๋ยววันนี้ก็จะโทรไป สัมภาษณ์ท่านว่ามั่นใจเท่าไหร่นะครับผม
โอ้บัตร
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่ายังไงเนาะ สบายดีไหม
ครับก็ ครับสบายดีอยู่ครับ
ว่าจะโทรมาย้ำ
จะปรับ อะไรครับ
ว่าจะโทรมาย้ำสักหน่อย
ขัดย้ำก็มี แบบที่ อันนั้นให้เลยครับ แบบที่ส่งไลน์ไปให้ ครับพร้อมหรือยังครับ ครับ
ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับเอาเลยเนาะพร้อมเลยเนาะ
ครับผม
รัฐบาลไทยวันที่ 16 สิงหาคม ปี 66 นะครับ
ครับผม
วิ่งบนวิ่ง 7 เม็ดเดียวครับ
วิ่งบน7เนาะ
ครับ วิ่งล่าง 1 เม็ดเดียว
วิ่งล่าง1
ครับ ทีนี้จับคู่ 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนมี 1 ต่อ 371 ครับ
371
ครับ 470
470
933
933
ครับ วงกลมเน้นที่ 71 371 กับที่ 70 ครับตัวเน้น
วงกลมเลยบ่
ครับวงกลมเลย
กับ471โอ้อะไรนะ 470
แล้วก็ 371 470 ครับสองตัวนี้ ครับแล้วก็ 933 ตัวกันครับ
933ตัวกันเนาะ
ครับเอาทีนี้ สองตัวบนล่างนะครับ 71 70 ตัวเด่นเลยครับ วงกลมไปเลยครับ
71 70เนาะ
ครับตัวเน้น ครับทีนี้ตัวกัน 7233 ตัวกัน
7233ครับผม
ครับ 7233นะทีนี้พิเศษล่าง เม็ดเดียวครับ 14 เน้นๆ
14เน้นๆเลย
ครับ 31 ตัวกันมีแค่นั้นแหละครับ
ครับผม
ครับแล้ววันนั้นนี่จะไปวันไหนจริงครับ เดี๋ยวถ้าว่างวันไหนเดี๋ยวผมจะโทรบอกเนาะ
ครับครับครับ
แล้ว อ๋อกำลังอัดคลิปอยู่พูดเยอะไม่ได้เนาะกลัวจะหมดเวลาก่อน
ครับเดี๋ยว พูดกันวันหลังก็ได้อ่ะ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องเซียนยอดแกก็การันตีมาให้แล้วนะครับ ตามวงกลมเลยนะครับผม เดี๋ยวเซียนยอดแกจะ อะไรพาไปเอาหวยที่หลักกิโลสุรินทร์นะ แต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ ถ้าใครเป็น FC เซียนยอดก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง ช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวทางช่องจะพาเซียนยอดไปเอาหวยที่ หลักกิโลเฮียนนะครับผม ศรีขอรภูมิ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำ ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ